หมดแล้วค่ะ
อันนี้เป็นช้างผสมโขงนะคะเพื่อนๆ นี่
เยอะจริงๆเลย
นะคะ กดวาง กดดิ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่ได้รับน้องใหม่มานะคะ เขาชื่อช้างผสมโขงนะคะ เป็นว่านทางเมตตามหานิยมนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยว เราไปฟังสรรพคุณเขากันเลยนะคะเพื่อนๆว่านช้างผสมโขงนะคะ มีติดบ้านไว้ดีนะคะ ทางเมตตามหานิยมนะคะเพื่อนๆนะ แม่ก็ทำ ดินเป็นช่องแบบนี้นะคะแม่ใส่กระมังนะคะเพื่อนๆกระมังของแม่ไม่ได้เจาะตูดนะคะ เพราะว่าแม่เอาเพาะเขาไว้เฉยๆเนาะให้เขาแตกหน่อก่อนนะคะ แล้วแม่ถึงจะไปแยกลงกระถางนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่นะคะ แม่ก็จะเอาเขาไว้ใกล้ๆกันแบบนี้ นะคะ หัวใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ หัวละ10 บาทนะคะเพื่อน มาจากชัยภูมินะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวแม่ก็จะเอาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ จะทำให้เขาเป็นร่องเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ นี่นะ รากเขาเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ จริงๆเราตัดรากเขาออกก่อนก็ได้นะคะรากเขามาเหมือนจะแห้งแล้วเดี๋ยวแม่ตัดก่อนนะคะ นี่นะคะแม่ก็ทำการตัดรากเขาออกเลยนะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นรากใหม่เขาเกิดขึ้นมานะคะเพื่อนๆเนาะ เขามาก็ค่อนข้างรากที่จะแห้งแล้วนะคะไม่เป็นไรเนาะ เราก็ตัดรากเขาออกอย่างนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้เขามาแบบคู่แม่ก็จะใส่ลงไปแบบคู่อย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยว อันนี้แม่ใส่ไปแล้วนะคะกบดินเลย นี่นะคะ ว่านช้างผสมโขงนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะเราก็รดน้ำแล้วก็เอาเขาไว้ในที่ร่มลำไรนะคะเพื่อนๆเนาะรอเขาแตก ใบใหม่ออกมานะคะ เดี๋ยวแม่ไป ปลูกที่เหลือต่อนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ แม่ก็ใส่กระถางไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็รดน้ำตั้งไว้ในร่มนะคะเพื่อนๆคะ นี่นะคะช้างผสมโขง นี่นะคะ นอกจาก ทางเมตตามหานิยมแล้ว ว่านช้างผสมโขลงเนี่ยก็ยังใช้เป็นยารักษาฝีได้นะคะเพื่อนๆ ท่านใดที่เป็นฝีนะคะ ใช้ว่านหัวว่านช้างผสมโขลงเนี่ยนะคะ ทานะคะ ก็จะหายนะคะ ทางด้านเมตตามหานิยมก็จะเกี่ยวกับโชคลาภนะคะ ดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะ เขาบอกว่าในทางโบราณเขาบอกว่าเป็นยากำหนัด อย่างอ่อนนะคะ คือเหมือนแบบว่า ทำให้เหมือนสาวหลงอะไรประมาณนี้นะคะ เนาะ เมตตามหานิยมคือเพราะ มีไว้ จะมีโชคลาภเข้ามานะคะ เขาได้กล่าวไว้อย่างนั้นนะคะ แม่ก็ไปค้นคว้าดูมานะคะ จากใน Google นะคะ เข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้แม่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ปลูกลงดินแบบนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็รดน้ำนะคะ อย่าให้แฉะนะคะเพื่อนๆเขาไม่ชอบน้ำแฉะนะคะ เดี๋ยวหัวจะเน่านะคะ แค่ชุ่มๆนะคะ ชอบน้ำชุ่มๆชอบ ร่มๆนะคะร่มลำไรนะคะเพื่อนๆเนาะ การเลี้ยงดูก็ไม่ยากนะคะเพื่อนๆเนาะ เขาเป็นตระกูลกล้วยไม้นะคะ กล้วยไม้ดินนะคะ เนี่ย ช้างผสมโขงเนี่ยนะคะ หรือพญาเทครัวนะคะ เนาะมีสองชื่อนะคะ หามาปลูกกันนะคะเพื่อนๆ เมตตามหานิยมนะคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ